โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อันนี้เราก็กลับมาต่อจาก part ที่แล้ว dungeon กับเกม Dungeon Hunter ไฟ Dungeon Hunter ห้า นั่นเอง จะพูดภาษาอังกฤษทำไมล่ะเนี่ย ก็ อืม part ที่แล้วเราก็ทำอะไรไปนิดเดียวเองนะครับ นิดนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ นิดเดียวมากเลยนะ วันนี้เราก็จะมาทำมันมากกว่าเดิม อืม เราจะเราช่วยมาใช่ขอบคุณที่ช่วยชีวิตข้า ท่านมาช้ากว่านี้แล้วก็ข้าคงจบชีวิตไป เออ เมื่อไม่มีสำนักบวชของท่านแบบนี้ การอยู่ในเมืองก็ไม่ปลอดภัยสำหรับท่านอีกต่อไป ท่านต้องบวชอยู่ โอ้โห หลังจากเสี่ยงชีวิตเมื่อเช้านี้เหมือนจะเห็นได้ต้องการผู้รักษาอย่าง ผู้รักษาอย่างข้า อะไรวะ เพื่อแทนคำขอบคุณที่ท่านได้ช่วยชีวิตอ๋อ ดีมาก <laughs> ได้อะไรได้อะไร อุตส่าห์ไปเสี่ยงชีวิตนั่นน่ะ ของดีหน่อยอะ ไป ไป เอาฮัลโหล แป๊บ กดไม่ติด ฮัลโหล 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 อยู่ไหม เครือข่ายผิดพลาด อ้าว ตายละ ตายละ ก็เดี๋ยว โอเค ก็มาต่อเลยนะ กดเปิดไปแล้วนะ เปิดไปเลยนะ ปาด หืมหืม คุ้มไหมเนี่ย ขึ้นชื่อว่าหายาก สีเขียว ต้องสีม่วงดิถึงจะคุ้ม ใช่ไหม อะไรอะ คลังเก็บของ อ๋อ เอามาใส่นี่เอง ใช้ไปสิ อะไรเนี่ย มาคุยกับลุยเดียว
We have a new contract from a Valen military.
เจ็ดหัวหน้ากิลเราได้ แล้วงานใหม่จากทัพบาเลน
They want us to stop an elusive thief
เราต้องการหยุดโจรผู้ว่องไว
by the name of Sanctus. Straightforward.
ไม่สับสนไม่สับสน
There's more.
ดีนี่
There have been other contracts out.
ยังไม่หมดมีการว่าจ้างผู้ อื่นให้ตามล่าตัวมัน
Multiple ones, in fact.
อยู่ด้วยไอ้กลุ่ม
And they all claim to have ended with his death.
ที่เดียว โอ้โหพอมึง
Stabbed to death, arrow to the eye, drowned, poisoned, hung.
ยาวเหลือเกิน บอกว่าแทงตายบ้าง ยิงศรทะลุ
The list goes on.
เป้าตาบ้าง จับกด น้ำอืม
Can't be another undead, can it?
ไม่ใช่ว่าเป็น ผีดิบอีกใช่ไหมข้าต้องไปดูด้วยตาตนเอง
I'll have to see for myself.
ไปกันเลย การ์ดไอเทมเวลหกสิบห้าโห หกสิบห้าเลยอ่ะ ห้าดาว หกดาว ท่านได้ยินข้าไหม โอ้โห ได้ยินท่านอยู่ไหนนะ ข้าใช้ถนนแห่งความฝันเพื่อพูดคุยกับท่านจากที่ไกล วิธีการนี้จะทำให้เราพูดคุยกันจากที่ใดก็ได้ เฮ้ย ดีเหมือนกัน อะไรเนี่ย อ๋อ เปลี่ยน อุ้ย มาดิ เข้ามาดิ อืม ไม่เอา โอ๊ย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 เปลี่ยนเป็นมีด เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นมีดก่อน อะไรวะ เปลี่ยนเป็นมีดยังไงวะ อ่าฮะเรา เราชอบ เราชอบ ร่างกายเราต้องการปะทะ มา มาสิ มาสิ ทำไมกระจอกจังวะ โอ้ เข้ามาสิ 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 อือหือ เปลี่ยนเป็นปืนกันดีกว่า รู้สึกว่าปืนจะมัน อืม ปืนมันไม่มันเนาะ ปั๊บ ทดสอบ อ่ะ อ่ะ ทำลายข้าวของ เอาดิ เอาดิ ยิงจากระยะไปไกลมองไม่เห็น เอาไงวะ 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 อันนี้ไง โอ้ ไปทางไหนต่อเนี่ย หมื่นละหมื่นละ กิ้งไป ทำลายได้ปะ ทำลาย ทำลาย พอเหอะ กระสุนไม่มีวันหมดแล้วไง ยิงยิงยิง กลับมากันต่อ เมื่อกี้ติด เมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดๆหน่อยๆนะฮะ กลับมากันต่อ เอายิงมันต่อกันเลย จัดการมัน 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 โอเคครับ ไปกันต่อ อะไรวะ พวกผีดิบลุกขึ้นเออกันในเมืองได้อย่างไรกัน มันช่างน่าวิตกเหลือเกิน พูดอย่างนี้ก็น่ากลัวดิ จะรู้กับมึงไหมเนี่ย เจ้าโย เฮ้ย ลงได้วะ อุ้ย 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 เม็ดดับ ปับ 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 ฮ่าฮ่า เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามาสิ เดี๋ยวเป็นปืนนี่แหละ โอ้โห จอดเลยไง อุ้ย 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 ยิง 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 อืม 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 เอาดิ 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 อะไรวะเนี่ย เก็บไปสิ ตาย คัดซีด ไม่น่าล้น ข้าจะโค่นเจ้าลงมาได้ ให้จนได้ โอ้ สิงล่าง กลัวไหมล่ะ กลัวไหมล่ะ ไม่ใช่ล่างกูโย ไม่ใช่ล่างตู้ ไม่ใช่ล่างตู้ ตายซะ วิญญาณนั่นอย่าให้มันเข้าถึงตัวฉันคิดสับปะ อ่าฮ่าฮ่าไอ้โง่ ฐานของเราถูกโจมตี เราต้องมุ่งหน้ากลับไปที่นั่นในทันที จบแล้วนะฮะ level up ด้วยฮะ โอเค ได้ยินว่าฐานเราถูกโจมตีเราต้องรีบกลับฐาน กลับมาที่ฐาน เราถูกหักหลัง ไม่ต้องพูดแล้วเซเกิดกิน ไม่ทันหรอกเจ้าตอนนี้เจ้าคือหัวหน้ากิลด์แล้ว เย่ ขอบคุณที่มาตำแหน่งให้แต่กูจะทำ <coughs> ใครมันทำเช่นนี้ อย่าเชื่อใจ เออตายซะ เย่นี่เป็นฝีมือของเจ้า งั้นเรามาเสียเวลาอยู่ไม่ได้แล้ว อืออืออือถังเก็บของ ทำอะไรอีกเนี่ย ความรวม ทำอะไรวะ อ๋อ อุ้ยตาเปลี่ยน สุดยอด ข้าม การโจมตีเพิ่มขึ้น
Our scouts reported seeing Saran heading into the Archive's restoration quarter.
เจ้าหน้าที่ ตอนนี้เราเป็นหัวหน้ากิลด์แล้วสินะ
They've been unearthing all those
เราจะพาเราจะพาลูกน้องกิลด์เราไปไป ฆ่าพวกมันให้หมดเลยมันอาจมาทำหัวหน้าเราตาย รูปปั้นพวกนี้ปกป้องเมืองวาเลนเรียอันเก่าแก่
So why would Saran head out this way?
ถ้าอย่างนั้นไซเลน
In addition to unearthing old guardian statues,
อืม ค้นรูปปั้นผู้พิทักษ์เก่าแก่แล้วจ้างเห็นยังค้นพบวัตถุโบราณที่มีเวทมนต์อันอีกเป็นจำนวนมาก ไซรันน่าจะทำโอ้มึงพูดเร็วเกินไปละ หาวิธีก้าวพูดตลอดแหละ
Before you go,
เออเออก่อนจะไปท่านนำจะพาเด็กมาใหม่ ไปด้วยสักคนนะ พวกเลือดใหม่ๆนี่จะพาเลือดโอเค ไปกันต่อ มีเกาะใส่ไหมเนี่ย เกาะ อุ้ยอะไรอ่ะ ถัดไป เด็กใหม่เหรอ <coughs> เดินทำอะไร โยโย่มาแล้ว เจ้าเหรอเด็กใหม่ ไซเลนอ๋อไอ้นี่ไซลานหยุดนะ อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อันนี้เด็กใหม่นี่ว่าโห อะไรวะนึกว่าใคร ทำตัวให้มันเป็นเหมือนเด็กใหม่ กูสนับสนุนให้ เอายิงใครเนี่ย เฮ้ยยิงไอ้นี่ เอา ต้องใช้ดาบฟันอ่ะ อ๋อเปล่า ให้มาเย็นแล้วก็ไป เร็วไอเด็กใหม่ชักช้าจริง เข้ามาดิเข้ามาดิโอ้โหโอ้โห เข้ามาดิเข้ามาดิกระจอกมากเลยนะเนี่ย หืมเราเก่งเกินไปทั้งหาก ไล่ตามไซรัน โยโยโย โยโย ไปซะไอ้สาย สายลาน มึงฆ่าหัวหน้ากิวใช่ไหมเนี่ย มึงใช่ไหมฆ่าหัวหน้ากิลด์ cutscene มาละ น่ะทำเป็นแอคทำเป็นแอค กลัวที่ไหนอ่ะ อือหืออือหือ แอคท่าแอคท่า โอ้โอ้โห อ้าวแล้วเด็กใหม่ไปไหนเนี่ย วาร์ปมาโอ้โห กูยังวาร์ปไม่ได้มึงวาร์ปมา มาสิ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  ให้เด็กใหม่มันเข้าไปบู๊ส่วนเราก็อยู่ห่างๆ ตายโอ้ยโอ้ย ตัวนี้ตัวนี้ขอ พี่ขอพี่ขอมาสิ บ้าจริง นางหนีไปได้ โอ้เอามึงกากแล้วสินะเปิดหีบรางวัลของท่านเย้หีบรางวัล อืออืออือ โอเค ภารกิจสมบูรณ์โหตามล่าหัวหน้ากิลด์ยังไม่ได้เลย สหายเหรอใช่ไป โอเคก็